กับข้าวพื้นๆ ไม่ได้เลิศหรูและดูแพงแต่อย่างใด จัดวางอย่างสเปะสปะ เรียงรายบนโต๊ะอาหาร จานชามก็ช่างหลากสีดูไม่เข้าพวกเข้าชุด แก้วน้ำลายกุหลาบวางตรงตำแหน่งของแต่ละคน แต่มันกลับทำความสบายตาและสบายใจให้กับแขกผู้มาเยือน แสดงถึงความเรียบง่าย ไม่มีพิธีรีตอง ไม่เรื่องมาก โดยเฉพาะอาหาร ไม่ว่าจะเป็น ไข่เจียวผักบุ้ง น้ำพริกหน่อไม้ดอง กระถินริมรั้วผัดน้ำมัน หรือแม้แต่แกงส้มเปลือกแตงโม ดูสีสันช่างน่าทานเหลือเกิน และบวกกับการตักใส่จานชามจนพูน เหมือนมีคนมานั่งร่วมโต๊ะเป็นสิบก็ว่าได้ แถมรสชาติยังอร่อยถูกปากผู้มาใหม่ คุณป้าคะ แกงส้มอร่อยจังเลยค่ะ แทนใจพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน พร้อมรอยยิ้มที่มีความสุข ยอดไอเนี่ยมันขมๆนะคะ แต่หนูว่ามันก็ออกมันๆ หนูไม่เคยกินมาก่อนเลยค่ะ แต่มันก็อร่อยดีนะ ไหนลูกบอกว่าหนูซินทานกับข้าวแบบนี้ไม่เป็นไง ข้าวหมดจานเลยนั่น ลูกสาวคุณป้าน่ะจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะคะ มองคนอื่นในแง่ร้ายตลอด แต่ที่แน่ๆนะ คุณป้าทำอาหารได้อร่อยมากๆเลยค่ะ ไปเป็นแม่ครัวที่บ้านหนูไหมคะ แม่เหมยน่ะทำแต่อาหารเดิมๆ แทนใจพูดจาฉอเลาะทำเอาหัสชนกต้องหันมาอมยิ้มให้กับพี่สาว พลางปลีกตัวเข้าครัว ยกจานแตงโมที่ทำการแคะเม็ดออกแล้ว มาวางลงบนโต๊ะอาหาร หลังจากที่ทุกคนอิ่ม ผมไปทำรายงานต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับเจซิน หัสชนกพนมมือไหว้โดยไม่ต้องบอก ก่อนจะเดินกลับห้องไป ไม่ทานแตงโมแก้เลี่ยนหน่อยละหนู แตงโมปลอดสารนะ เพื่อนป้าน่ะเอามาฝากจากต่างจังหวัด หวานหวานเย็นเย็นจะได้ชื่นใจ จินทานไม่ไหวแล้วค่ะ มันไม่น่าจะมีที่ลงแล้ว งั้นเอาครึ่งลูกที่เหลือไปทานที่บ้านละกันนะหนู แม่คะ ที่บ้านคุณเขานะมีของกินเยอะแยะ อย่าให้คุณเขาต้องลำบากใจเลย เอาสิคะคุณป้า หนูจะเอาไปให้เตี่ย เตี่ยละชอบทานแตงโม แทนใจรีบตัดบท พูดแทรกใบหยกเหมือนหักหน้านิดๆ หญิงสาวช่วยใบหยกเก็บจานชามบนโต๊ะอย่างมีมารยาท ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวเราเก็บเอง ก็ช่วยๆกันนี่แหละจะได้เสร็จไวๆ แต่คุณไม่ต้องช่วยเราล้างนะ เดี๋ยวเราล้างเองก็ได้ แทนใจกลับมานั่งเล่นกับเจ้าสำลีและเจ้าหมอก พลางชำเลืองตามองคนในครัวตลอด ผ้ากันเปื้อนสีหวานทำให้คนสวมใส่ดูอ่อนวัย แลดูน่ารัก แบบฉบับแม่ศรีเรือน ผมยาวที่ถูกรวบมัดยกสูงแบบยุ่งนิดๆดูเป็นธรรมชาติ ใบหยกที่กำลังใช้ผ้าสีขาวผืนเล็ก เช็ดถ้วยชามด้วยความระมัดระวัง ก็หันมามองคนที่กำลังนั่งเล่นลูกแมว ด้วยรอยยิ้มบางๆ ก่อนจะเช็ดมือแล้วเดินตรงมายังโซฟาที่เธอนั่ง ซึ่งก็ประสานสายตากับคนที่นั่งรอ แทนใจรีบหันหน้าหลบสายตากลับมาหยอกกับเจ้าสำลีอย่างแนบเนียน กลับบ้านได้แล้วค่ะ จะ2 ทุ่มแล้ว คำที่เอ่ยทำเอาแทนใจรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย อะไร เธอจะมาเสียมารยาทไล่แขกแบบนี้ไม่ได้นะ เราเปล่าไล่ แค่เป็นห่วงว่านี่มันเริ่มจะดึกแล้ว เดี๋ยวคุณป้ากับคุณลุงท่านจะเป็นห่วง ท่านไม่รู้หรอกว่าฉันจะกลับดึกน่ะ จะไม่รู้ได้ยังไงกันล่ะ ลูกสาวเขาหายไปทั้งคนนะ ฉันว่าฉันดูคนผิด เห็นว่าพูดน้อย ไม่คิดเลยนะ ว่าเธอน่ะจะขี้บ่นเหมือนแม่ฉันเดะ ขอโทษ เราไม่มีเจตนาจะไล่คุณจริงๆ ฉันเข้าใจแล้ว กลับก็กลับ ส่วนแตงโมนะฉันฝากเธอไว้ก่อนนะ พรุ่งนี้น่ะ เธอเอาไปให้ฉันที่ทำงานนะ แต่ต้องแบบพร้อมทานรู้ไหม แล้วก็ฝากขอบคุณคุณป้าด้วยสำหรับมื้ออาหารค่ำที่แสนอร่อย ไม่ต้องเดินไปส่งฉันหรอก ฉันกลับเองได้ แทนใจเอ่ยขณะที่ใบหยกเดินตามอย่างเงียบๆ เปล่าค่ะ ฉันแค่จะมาปิดประตูรั้วน่ะ แหม จะพูดโกหกให้ฉันดีใจบ้างไม่ได้หรือไงกัน เธอนี่ก็นะ ใบหยกเผยอมยิ้มให้กับคนที่พูดหยอกแกมเหน็บ เราก็ตั้งใจเดินมาส่งคุณนี่แหละ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไม่รังเกียจครอบครัวเรา เธออย่าคิดแบบนั้นสิ ไม่มีใครด้อยค่าใครหรอกนอกจากตัวเธอเองน่ะ นะ อย่าคิดแบบนี้ ฉันไม่ชอบ ค่ะ คุณรีบกลับเถอะ เจอกันพรุ่งนี้ ใบหยกมองตามจนลับตา รู้สึกอิ่มเอิบในใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโต๊ะอาหาร รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของบอสสาวนั้น ไร้ซึ่งการเสแสร้ง เป็นตัวของตัวเองมากกว่าทุกครั้งที่เคยเห็น เมื่อหญิงสาวกลับถึงบ้าน เธอรู้สึกแปลกใจเมื่อเห็นแสงไฟที่เล็ดลอดมาจากครัวไทย เธอเดินกลับมานั่งในรถ ส่งข้อความหามารดาทันที ข้อความตอบกลับมา ยืนยันว่าบิดาและมารดายังคงอยู่ในงานเลี้ยง และคงจะกลับดึก แล้วใครกันล่ะที่อยู่ในครัว เธอคิดทบทวน น้องชายอยู่ในช่วงสอบ คงยังไม่กลับแน่นอน ส่วนพี่ชายไปดูงานที่ต่างประเทศ เหตุผลนี้ก็ควรจะตัดทิ้งไป ความกลัวแทรกแซงเข้ามาแทนความแปลกใจ เธอรีบส่งข้อความหาคนที่อยู่ใกล้เธอที่สุด ไม่ถึง10 นาที แสงไฟจากมอเตอร์ไซค์ก็ดับลงตรงหน้าประตูรั้วบานใหญ่ ประตูถูกเปิดออกด้วยการบังคับด้วยรีโมท แทนใจรีบเดินออกจากรถ เกิดอะไรขึ้นคะ อย่าเสียงดังสิ ใครไม่รู้นะอยู่ในครัว แม่คุณหรือเปล่า แม่กับเตียน่ะ ไปงานเลี้ยงดึกๆถึงจะกลับ งั้นเราแจ้งตำรวจดีไหมคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน ไม่ต้องห่วง ฉันมีสิ่งที่ป้องกันเราได้ เธอแทรกตัวเข้าไปในรถ ทำทีท่าล้วงมือในกระเป๋า ใบหยกรีบจับข้อมือแทนใจเบาๆเชิงปราม ไม่ต้องค่ะ เราต้องมีสติก่อน เธอเดินนำเจ้าของบ้าน ในความสว่างพอสลัวจากไฟทาง เลี้ยวหาอะไรบางอย่าง ก่อนจะคว้าท่อนเหล็กขนาดพอเหมาะ ที่วางอยู่หน้าห้องเก็บของ ย่องไปทางด้านข้าง ที่มีหน้าต่าง พอที่จะมองลอดเข้าไปด้านในได้ แทนใจจับชายเสื้อคนเดินนำด้วยความกลัว ชายรูปร่างผอมสูง ปิดบังใบหน้าด้วยการสวมแมส กำลังเทข้าวสารในถังสีขาวลงในถุงดำ ด้วยความระมัดระวัง ใบหยกหันมาส่งสายตา บอกให้แทนใจนิ่งไว้ก่อนเป็นการดูเชิง เมื่อชายดังกล่าวตักข้าวสารใส่ถุงพอประมาณหิ้วไหว เขาก็นั่งเก็บเม็ดข้าวสารที่ร่วงลงพื้นอย่างรีบเร่ง เขาสาดไฟส่องเก็บเม็ดข้าวที่ร่วงบนพื้นอย่างตั้งใจ จะมารักษาความสะอาดอะไรตอนนี้ ความคิดเริ่มวิเคราะห์ หากเป็นโจรทั่วไป คงเลือกที่จะขโมยทรัพย์สินมีค่า มากกว่าข้าวสารที่ราคาหลักร้อย ความสงสัยและความอยากรู้ สาเหตุทำให้ใบหยกตั้งสติและครุ่นคิด ก่อนจะปล่อยแท่งเหล็กในมือ ให้ร่วงลงพื้นเพื่อให้เกิดเสียง ชายผู้ที่กำลังประพฤติผิดศีลข้อสองสะดุ้งตกใจอย่างเห็นได้ชัด เขาหยุดการกระทำทุกอย่าง ก่อนจะหันซ้ายหันขวา มองหาสิ่งที่ทำให้เกิดเสียง ถึงผมจะมีเจตนามาขโมยข้าวสาร แต่ผมมีความจำเป็นจริงๆ หากนายท่านติดกล้องวงจร นายท่านได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย ผมจะไม่ลืมบุญคุณในครั้งนี้อย่างแน่นอน มีโอกาสผมจะกลับมาตอบแทนครับ ชายดังกล่าวเอ่ยด้วยคำพูดอ่อนน้อมที่ไม่ถึงกับดังมาก แต่ก็ได้ยิน แทนใจเอื้อมมือมาจับแขนใบหยกอย่างเบามือ ก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อยอย่างช้าๆ ไม่ต้องมีคำพูดใดๆ ใบหยกก็เข้าใจความรู้สึกของแทนใจดี มันยากที่จะเอาผิดกับน้ำเสียงและคำพูดของชายดังกล่าว ที่ได้กระทำความผิดซึ่งหน้า เพราะไม่ว่าเขาจะขโมยสิ่งที่มีมูลค่ามาก หรือแม้แต่สิ่งที่ไม่มีมูลค่าก็ตาม อย่างไรเสีย เขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นโจรอยู่ดี แต่บางอย่าง มันมีเหตุและผลในการตัดสินใจ ความเอื้ออารี ความใจดี และให้อภัย ย่อมมีอยู่ในจิตใจเกือบแทบทุกคน แทนใจก็เช่นเดียวกัน บนเตียงที่กว้างขวางและนุ่มสบาย ความเย็นของเครื่องปรับอากาศ ไม่ได้ทำให้ราตรีนี้หมดลงด้วยการหลับไหล เธอยังคงเบิกตาโพลง มองไปยังท้องฟ้า ที่มีหมู่ดาวเรียงรายดูสบายตา รอยยิ้มเล็กตรงมุมปากที่เกิดขึ้น เมื่อเธอคิดถึงหญิงสาวหลายคนที่เข้ามาพันพัว ด้วยความภาคภูมิใจ ในเช้าของวันที่สายฝนโปรยปลายมาตั้งแต่รุ่งสาง มันยังคงมิจางหาย ละอองน้ำสาดแผ่วพลิ้วในขณะที่เดินถือร่ม เพื่อมุ่งหน้าไปยังลิฟต์ วันนี้เธอคงต้องเลี่ยงการเดินขึ้นบันได เหมือนทุกเช้าที่ผ่านมา กลิ่นน้ำหอมคุ้นจมูก ใบหน้าคนที่อยู่ก่อน ยิ้มรับด้วยความเบิกบาน วันนี้บอสใช้ลิฟต์เกิดอะไรขึ้นคะนี่ รอยยิ้มพูดหยอกช่างดูอ่อนหวานและขี้เล่น อะไรคะคุณมิ้น ซินก็ใช้ลิฟต์เป็นประจำอยู่แล้วแปลกตรงไหนกันหือ แต่มิ้นชอบให้คุณใช้ลิฟต์นะคะ ทำไมล่ะ สายตาหวานหยดย้อย พร้อมคำพูดอ้อยอิง ก็มิ้นชอบคุณน่ะ อยากอยู่ในลิฟต์กับคุณ2 ต่อ 2แบบนี้บ่อยๆ เอ๊ะ คิดจะทำอะไรซินหรือเปล่าคะเนี่ย แล้วคิดได้ไหมล่ะคะ คำพูดตอบกลับทำเอาแทนใจถึงกับขำออกมาเบาๆ เด็กสาวสมัยนี้ช่างมีความกล้าหาญในการพูด แต่ก็แอบปลื้มใจ เพราะเธอเองก็ถูกชะตากับเด็กฝึกงานคนนี้ตั้งแต่เข้ามาร่วมงานใหม่ๆ ดอกไม้ในแจกันของทุกๆเช้า แสดงให้เห็นว่าเธอมีความพยายามและความตั้งใจจริง ลิฟต์เปิดทั้งที่การสนทนายังไม่จบ แทนใจผายมือให้เด็กฝึกงานเดินออก ก่อนจะเดินแยกกันหน้าลิฟต์ คุณซินดี้คะ มีอะไรคะ เราลองมาคบกันได้ไหมคะ มิ้นจะไม่เรียกร้องอะไร แค่ลองคบๆดูก่อน ถ้าไม่โอเคเราแยกย้ายกันก็ได้ค่ะ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆ และใช้ชีวิตปกติ แบบไม่ให้ใครรู้ฐานะของเรา แทนใจคิ้วขมวดเล็กน้อย แต่ก็ยังคงแสดงรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปาก มิ้น ถ้าทำแบบนั้นนะมิ้นเสียหายนะ ซินไม่ได้เสียหายอะไร มันจะดีหรอ ดีค่ะ ว่าแต่ตกลงไหมล่ะคะ ก็ได้นะ แต่จะไม่มีใครรู้แน่ใช่ไหม สัญญาค่ะ มิ้นสัญญา มิ้นจะไม่แสดงอาการใดๆให้ใครรู้ จนกว่าคุณซินดี้จะอนุญาต และยอมรับมิ้นเป็นแฟน จ้า ไปทำงานได้แล้วไป นามินยิ้มหน้าบานรีบเดินจากไป ก่อนที่แทนใจจะเกิดเปลี่ยนใจเสียก่อน เหตุผลง่ายๆที่แทนใจยอมทำตามข้อตกลง ก็เพียงเพื่อให้นามินได้เรียนรู้และยอมรับความผิดหวังด้วยตัวเธอเอง เพราะถึงปฏิเสธในครั้งนี้ แต่เธอเชื่อแน่นอน ว่าเด็กสาวจะไม่ลดละความพยายาม มันจะยิ่งทำให้เกิดความยืดเยื้อและคาราคาซัง ต่อให้นามินตบมือข้างเดียวก็ตามแต่ วันนี้ตลอดทั้งวัน เธอไม่เห็นแม้เงาของใบหยก และมันคงไม่เป็นที่น่าแปลกใจ หากเธอมีเอกสารในมือกำกับไปด้วย เพื่อเป็นข้ออ้างในการเจอคนที่เธอคิดถึง มองหาใครครับคุณซิน คุณหยกอยู่ไหม น้องหยกไม่อยู่ครับ ออกไปกับคุณเจต ไปไหนกันคะ ไปซื้ออะไรบางอย่างนะครับ ซื้ออะไร ปกติต้องทำเรื่องเบิกของนี่คะ ทำไมต้องไปจัดการเอง แล้วแจ้งแผนกหรือยัง แจ้งแล้วครับ แล้วทำไมคุณหยกต้องไปด้วยล่ะ แล้วทำไมคุณถึงไม่ไปกับคุณเจตล่ะคะ นิคมทำหน้างงๆกับคำถามของแทนใจ เปล่า ซินก็แค่เห็นว่าคุณนิคมน่ะไปด้วยกันทุกครั้งอย่างกับปาท่องโก๋ ก็แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ ผมยังไม่ได้ว่าอะไรสักคำเลย รอยยิ้มเชิงรู้ทันของชายหนุ่ม แล้วคุณซินดี้มีธุระด่วนอะไรกับน้องหยกหรือเปล่าครับ ไม่ใช่เรื่องรีบร้อนอะไรหรือสำคัญอะไรมากหรอกค่ะ เอาไว้คุยวันหลังก็ได้ ตามสบายนะคะ เอาไว้ซินมาใหม่ค่ะ เกิดความผิดหวังเล็กน้อย แต่ความไม่พึงพอใจมากกว่า ที่การมาในครั้งนี้ ไม่สมดังใจปรารถนา เก้าอี้ทำงานของบอสสาว หมุนด้วยแรงเหวี่ยงไปมา ก่อนจะมีเสียงเปิดประตู หลังเสียงเคาะเบาๆ3 ครั้ง รอยยิ้มภายใน ไม่ได้เผยออกมาทางสีหน้าให้อีกฝ่ายได้รับรู้ ดูเงียบขรึม ไม่แสดงความรู้สึกใดๆทางสายตาแม้แต่น้อย คุณซินดี้มีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าคะ ถึงได้ไปหาเราที่แผนก ไม่มีอะไร ฉันแค่อยากจะขอแรงเธอหน่อยน่ะ เสาร์อาทิตย์นี้เธอว่างไหม เรารับปากแม่ไว้ว่าจะพาไปทำบุญน่ะ เธอก็พาแม่เธอไปทำบุญก่อนก็ได้นี่ แล้วค่อยมาทำธุระของฉัน เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ได้รีบขนาดนั้น แล้วจะให้เราช่วยในเรื่องไหน เอาน่า แล้วฉันจะบอกในตอนที่เธอไปหาฉันที่บ้าน บอกตอนนี้ไม่ได้เลยเหรอ เผื่อจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่เราต้องเตรียมไปให้ครบ ขี้เกียจขับรถวนไปมา ไม่ต้องใช้อะไรเลย เธอแค่เอาตัวกับหัวใจมาก็พอ เอามาแค่นั้นแหละ แทนใจพูดด้วยใบหน้ายิ้มกลุ้มกลิ่ม ใบหยกขำกับมุกฝืดๆ งั้นเรากลับไปทำงานก่อนนะคะ ก็ไปสิ ใครลังขาเธอไว้ล่ะ และในเย็นวันเดียวกันนั้น เมื่อถึงเวลาเลิกงาน แทนใจก็กำลังเดินไปยังรถเพื่อกลับบ้าน เธอแปลกใจเล็กน้อยที่เห็นนามิน ยืนอยู่บริเวณใกล้ๆ อ้าวสาวน้อยมาทำอะไรแถวนี้คะ มารอใครหรือเปล่า ก็ว่าจะมาขอความช่วยเหลือจากคนแถวนี้หน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ มีอะไรให้ซินช่วยก็บอกมาเลยค่ะ คือมิ้นอยากไปเลือกซื้อของขวัญนะคะ วันเสาร์นี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ มิ้นว่าจะกลับบ้านในเย็นวันศุกร์ คุณซินช่วยมิ้นเลือกหาของขวัญหน่อยได้ไหมคะ ไม่นานหรอก ถ้าได้ของแล้ว มิ้นก็จะกลับเอง คุณซินก็กลับบ้านได้เลยค่ะ ซินก็ไม่ได้มีธุระอะไรนะคะ ไปค่ะ ซินไปส่ง งั้นเราไปห้างที่ใกล้ๆแถวนี้ก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาในการเดินทางน่ะ ขณะที่ขับรถ มือนุ่มของนามินก็จับมือเรียวของแทนใจมาวางบนตำแหน่งที่มินเม 5 นิ้วยาวบนเรียวขาขาวที่ละมุนมือ กระโปรงที่สั้นเต๋อยิ่งโชว์ให้เห็นความเซ็กซี่ เมื่อตั้งสติได้ แทนใจรีบถอยมือออกมา กลับมาจับประคองพวงมาลัยตามเดิม นามินขำออกมาเบาๆ ทำไมคะ จะดึงมือออกมาทำไม มินชอบนะ ยิ่งถ้าคุณลูบมันไปด้วย มินยิ่งชอบชอบ แทนใจหน้าแดงด้วยความเขินอาย ถึงเธอจะผ่านเรื่องนี้มาจากการใช้บริการพิเศษด้วยการหว่านเงินมานับครั้งไม่ถ้วน แต่มันก็ยังคงแสดงความตื่นเต้นต่อสภาพอารมณ์ของเธอในทุกๆครั้ง เมื่อเวลาของการซื้อของผ่านไป หมอนหนุน2ใบและของขวัญที่ห่อเรียบร้อย ก็วางอยู่บนเบาะหลัง แอร์เย็นฉ่ำของเครื่องปรับอากาศภายในรถทำให้นามินรู้สึกหนาว เธอลูบแขนตัวเองเบาๆ หนาวละคะ เดี๋ยวซินเบาให้นะ มือที่กำลังกดเพิ่มระดับถูกดึงมาวางในตำแหน่งล่อแหลมตามเดิม มือคุณซินอุ่นจัง เธอวางมือเต็มเนินขา อีกฝ่ายลูบไปมาอย่างห้ามใจไม่ได้ หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น สิ่งที่ห้ามไม่เคยได้เลยสักครั้ง ก็คือสิ่งนี้ คือการที่ใครตักของหวานมายื่นตรงหน้า ครั้นเธอจะไม่อ้าปากรับ ก็คงเป็นการเสียมารยาทอย่างแน่นอน ถึงเธอไม่ได้คิดอะไรในเชิงชู้สาวกับนามินตั้งแต่แรก ความรู้สึกเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ เธอก็เต็มใจรับ จะถือว่าเธอเห็นแก่ตัวก็คงไม่ใช่เสียทีเดียว เพราะนามินเป็นคนเสนอ แบบจ่อถึงหน้าประตูบ้าน แทนใจผู้ถือหมอนเดินตามมาหยุดที่หน้าห้องในคอนโดแห่งหนึ่งไม่ห่างจากบริษัทมากนัก กลิ่นน้ำหอมปรับอากาศอ่อนๆลอยมาแตะจมูกเมื่อประตูเปิดออก เข้ามาข้างในก่อนค่ะมาดื่มน้ำเย็นๆก่อนแล้วค่อยกลับนะคะ หมอนใบใหม่2ใบถูกวางบนโซฟามุมห้อง นามินขยับเข้าแนบชิด ก่อนจะมีเสียงสมาร์ทโฟนดังขึ้นค่ะแม่ ซินมาทำธุระกับเพื่อนน่ะ อีกครึ่งชั่วโมงซินกลับนะคะ เอากับข้าวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวซินไปอุ่นเอง เมื่อวางสาย นามินก็ดึงรั้งแทนใจขึ้นจากโซฟา มาล้มตัวลงบนเตียงนุ่ม เครื่องปรับอากาศทำงานพร้อมเสียงกระซิบที่ข้างหู คุณมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงไม่ใช่เหรอคะ เราสองคนมาทำเวลากันเถอะนะ กระโจนใจใส่ไม่ยั้งผวังบ่วง ม่านกลลวงควงสวาทมิขาดสรร ปลายมือเกี่ยวนิ้วพลิ้วพัลวัน ถ้อยจำนันพ้นปากยากจะลืม ลากเรียวเกี้ยวรักจากหนักหน่วง มือควงรวงทองประคองฝัน พลิกหน้าคว้าหลังหวังประจัน หฤหรรษ์อันสวาทมิขาดรอน